ถ้าเราทำเหตุเสียอยู่บ่อยๆเนาะแบบทั้งกายทั้งใจที่มันเพลียจากข้างในเนี่ยกระท่อมก็ไม่ได้ช่วยได้ 100% นะฮะกับการเราจะทำให้เหมือนกับรถยนต์ที่มันเครื่องสึกเครื่องเสื่อมการที่เราไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าหรือไม่แก้ต้นเหตุเนี่ยแล้วเราไปเร่งด้วยใส่สารเร่งเนี่ยอาจจะเป็นผลเสียมากกว่านะครับ เราเนี่ยมีอาการที่เหมือนกับเป็นเรียกว่าเป็นอาการอ่อนเพลียนะครับ เวลาเราเป็นเนี่ยครับ ส่วนหนึ่งนะครับถ้าเรา รู้ตัวทันเนี่ยความอ่อนเพลียเนี่ยมันมักจะมีสัญญาณเตือนเนาะ เช่นแบบมีง่วงเหงาหาวนอนคือวันนี้เดี๋ยวหมอจะสอนวิธีการที่จะป้องกันแล้วก็วิธีการในการรับมือด้วยนะครับแต่บางคนเนี่ยมีวิธีที่อัดกาแฟหรือบางทีใช้ยาเครื่องดื่มชูกำลังใช้พวกที่มีคาเฟอีนเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้ห้ามแต่ว่าหลายครั้งที่เจอเนี่ยมีภาวะของการพึ่งพาคล้ายๆติดกาแฟหรือติดคาเฟอีนซึ่งอาจจะทำให้เกิดผล ในเชิงมีการที่จะแบบเหมือนกับมีการเบลอหรือแม้กระทั่งแบบพอไม่ได้กินทีเพลียไปเลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ถ้าเรามีปัญหาก็อย่าให้มันหลุดนะครับฝากไว้นะครับว่าไอ การที่มัน เป็นอย่างนี้ครับมันต้องรีบแก้นะครับให้สมดุลไม่งั้นเราจะกินยาบำรุงเท่าไหร่เราจะนอนเท่าไหร่หรือเราจะพยายามเหมือนกับแก้ด้วยทางออกอื่นเนี่ยมันอาจจะเป็นปลายเหตุเราต้องกลับมาแก้ที่ต้นเหตุของเรานะครับต่อให้เจอหมอนะหมอมีสมุนไพรหลายตัวเลยช่วยได้นะครับ ก็อาจจะเป็นการช่วยส่วนหนึ่งโดยใช้ธรรมชาตินะหมอไม่ได้ใช้ยาเคมีเลยแต่ว่าหมอจะชวนให้ทำได้ยั่งยืนกว่าคือเรียนรู้ รักษาไปด้วยแล้วก็พัฒนาตัวเองหลายคนก็พอกดจุดให้มันโฟล์เนี่ยมันก็สดชื่นขึ้นนะเพราะไอ้ที่มันค้างๆอยู่ดีขึ้นแต่พอกลับมาทำอีก มันก็ต้องกลับมาต่อเนื่องกันใหม่นะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกรักษาไปด้วยแล้วก็เรียนรู้พัฒนาตัวเองไปด้วยนะครับ โอเค ก็ ทีนี้ถ้าเราถึงจุดนี้นะครับเราอาจจะลองมาดูนะครับว่า เมื่อกี้ที่หมอพูดเนี่ย เราจะแก้ไงนะครับ เปรียบเทียบเหมือนเรื่องเดิมครับมันรถมัน heat นะครับเราต้องถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกหรือเติมเอาความ heat ออกก่อนถอยแบตที่มัน heat มันร้อนน้ำมันเครื่องที่มันเก่ามันเน่ามันเสีย ลมที่มันอั้นเนี่ยถอยออกนะครับถามว่าถอยออกยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมา สอนวิธีกันนะครับในช่วงท้ายนะครับใครที่ฟังอยู่เนาะ ก็ ถ้า สิ่งที่นึกถึงง่ายๆนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นวิธีที่ ดูจะเป็นความยอดฮิตในปัจจุบันนะครับแต่หมอก็ไม่ค่อยแนะนำวิธีนี้ 100% นะครับคืออย่างที่เมื่อกี้บอกถ้าเป็นวิธีธรรมชาติที่มันแบบโอเคค่อนข้างปลอดภัยก็สมุนไพรที่มันตั้งมาเฉพาะบุคคลนะครับมันจะมีสูตรที่หมอใช้แบบ อย่างพวกยาลมหรือเป็นแคปซูลที่หมอเรียกว่าบำรุงนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเราจะใช้งานนึงคือ พวก สมุนไพรที่เราจะเรียกว่ายอดฮิตนะครับ เช่น ตอนนี้ก็มีใบกระท่อมเนาะกระท่อมเนี่ยต้องบอกว่า ไม่ใช่สมุนไพรที่ ที่แก้ได้ตัวเดียวนะครับแต่ว่าพอดีมันเพิ่งปลดล็อกเนาะปลดล็อกทางกฎหมายเนี่ยเราก็เลยฮิตขึ้นมานะครับจริงๆกระท่อมก็เป็นวงเดียวกับกาแฟนะกระท่อมหรือกาแฟที่วงเดียวกันเนี่ยก็สามารถทำให้กระปรี้กระเป๋าหรือ กระตุ้นให้เกิดความแบบ อดทนดูแบบสู้งานขึ้นมาได้นะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าเราทำเหตุเสียอยู่บ่อยๆเนาะแบบทั้งกายทั้งใจที่มันเพลียจากข้างในเนี่ยกระท่อมก็ไม่ได้ช่วยได้ 100% นะฮะกับกันเราจะทำให้ เหมือนกับรถยนต์ที่มันเครื่องสึกเครื่องเสื่อม เครื่องมันเหมือนกับน้ำมันเครื่องหนืดเราไปใส่สารกระตุ้นเร่งอ่ะการที่เราไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าหรือไม่แก้ต้นเหตุเนี่ยเราไปเร่งด้วยใส่สารเร่งเนี่ยอาจจะเป็นผลเสียมากกว่านะครับ โอเคเนาะ ก็แต่จริงๆกระท่อมก็ แนะนำไว้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถช่วยลดอาการแบบ อ่อนเพลียนอนไม่หลับได้นะครับแล้วก็อาการเหน็ดเหนื่อยล้าจากการทำงานแล้วก็ทำให้สู้แดดด้วยนะ แต่ถ้าเป็นแบบช่วงแดดร่มลมตกอาจจะทำให้ไม่ช่วยเลยนะครับอาจจะทำให้แบบอ่อนแรงไปนะครับ แล้วก็ การบริโภคกระท่อมในปริมาณต่ำๆนี่ก็จะช่วยกระตุ้นให้เหมือนเราทำงานคือเขาบอกว่าไม่ควรเกิน5ใบเนาะ5ใบต่อวันคือเป็นการวิธีการง่ายๆครับเคี้ยวโดยที่ให้มันแบบเหมือนกับ ผสมกับน้ำลายนะมันจะช่วยทำละลายสารสำคัญของเขาแล้วก็ ไม่ต้องกลืนนะครับ ให้บ้วนออกนะครับหรือจะถ้าต้มเป็นน้ำก็ได้นะครับเอาต้มก็5ใบก็ใบวันละ5ใบแต่ถ้าเป็นการต้มก็อาจจะสัก2แก้วก็พอนะครับต่อวันถ้าเราจำเป็นต้องใช้นะครับ โอเคเนาะ อาจจะเดี๋ยวลองดูรายละเอียดที่หมอปักหมุดไว้ให้นะครับเป็นพืชกระท่อมนะครับ10เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับสมุนไพร นะครับอันนี้ก็จริงๆมันมีรายละเอียดเยอะนะครับในอินเทอร์เน็ตหมอก็จะไม่ลงรายละเอียด ในเชิงรายละเอียดนะครับแต่ว่าแค่พูดให้ฟังว่ากระท่อมเนี่ยมัน มีรสแบบขมเฝื่อนแล้วก็เมานิดๆนะครับกินไปถ้าเยอะก็อาจจะเมาเกินนะครับแต่ว่าไอ้ความขมเฝื่อน แล้วก็เมาเนี่ยมันผลรวมมันคือช่วยกระตุ้นให้เกิด การทำงานที่มันแบบต่อเนื่องได้มันอึดแล้วมันก็ อาจจะส่งผลต่อเรื่องของ การใช้ เขาเรียกว่าการใช้ควบคู่กับสมุนไพรตัวอื่นเนี่ยต้องบอกว่าเน้นนะครับไม่ใช่ตัวเดียวนะครับช่วยลดน้ำตาลได้ลดเรื่องแบบความดันได้นะครับช่วยเรื่องการนอนหลับแล้วก็ภาวะซึมเศร้าได้ด้วยนะครับแต่อันนี้ต้องปรึกษาแพทย์นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ตัวเดียวนะครับย้ำนะครับ แต่ข้อควรระวังคือมันก็ ทำให้มีการท้องผูกเนาะมันเหมือนกับ มันทำให้เหมือนกับ ลำไส้ของเรามัน ไม่ค่อยที่จะแบบเคลื่อนไหวเยอะแล้วก็ถ้ามันกินนานๆก็อาจจะทำให้ท้องผูกหรือกลายเป็นว่าเสพติดได้นะครับถ้าเราใช้อย่างมากเกินไปเราใช้อย่างที่บอกว่าใช้จนพึ่งมันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุนะครับ แล้วก็ถ้าเราแบบติดนะครับพอหยุดเสพก็จะทำให้ ร่างกายไม่มีแรงอ่อนเพลียทำงานไม่ได้ปวดเมื่อยตัวอันนี้คล้ายๆกาแฟที่ติดจนแบบพอไม่กินนี่ปวดหัวเพลียแทบจะนอนเลยครับอันนี้ก็จึงบอกอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับมันติดนะครับ โอเคเนาะ ก็ลองดูนะครับใครสนใจก็ปรึกษามา ในแชทหรือในไลน์นะสมดูได้นะครับว่าเออเราจะกินตัวนี้ควบคู่กับอะไรบางทีก็แนะนำให้กินควบคู่กับ พวกเกลือผลไม้รสหวานหรือกระทั่งพวกแบบสมุนไพรที่ช่วยทำให้มันกระปรี้กระเปร่าขึ้นไม่ใช่แค่ตัวกระท่อมตัวเดียวนะครับหรือกัญชาก็เหมือนกันนะครับฮิตมาเนี่ยก็ไม่ใช่จะกินแค่ตัวเดียวนะครับ โอเคเนาะ ก็มีวิธีคือเคี้ยวสด มีตั้งแต่แบบทำเป็นผงนะครับไปชงน้ำแล้วก็มีการต้มนะครับ การต้มก็คือต้มเอากากออกนะครับแล้วก็เราก็จะสามารถที่จะเอามาดื่มได้จะผสมเป็นใส่เกลือใส่น้ำหวานอะไรก็แล้วแต่เราชอบแต่ว่าอย่าผสมกลายเป็นสารเสพติดนะครับไม่งั้นอันตรายแล้วก็อาจจะผิดกฎหมายด้วยนะครับมันมีวิธีผสมนะแต่หมอไม่พูดรายละเอียดแล้วกันนะครับผสมให้กลายเป็นสารเสพติดมากขึ้นนะครับ สังเกตอันนี้หมอพูด part ท้ายนะเป็น part ของตัวช่วยไม่ใช่ part ของต้นเหตุต้นเหตุคือเมื่อกี้ที่พูดไปช่วงกลางหรือช่วงต้น ลดเหตุเสียเพิ่มเหตุดีและดูแลสมดุลกายใจและมิติด้านในให้ดีแล้วก็ดูแลเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์เรื่องครอบครัวหรือเรื่องของการเข้าสังคมวิถีชีวิตของเราให้ดี เนี่ยมันจะสมดุลดีและมีพลังตามที่หมอพูดเลยนะครับส่วนใครอยากปรึกษาเรื่องการใช้สมุนไพรการมากดจุดเพื่อกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนกระปรี้กระเปร่าบางคนเนี่ยกดจุดไปสดชื่นขึ้นเลยก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยปรึกษาได้นะครับแล้วก็ถ้าจะมารักษาก็ คลินิกแล้วก็อยู่ที่แถวแถวMRTท่าพระนะครับมาลองเข้ากระบวนการก็จะช่วยได้มากขึ้นนะครับหรือถ้าคล้ายๆคนที่แบบมีปัญหาด้านในอย่างเช่นคุณดลจิตที่บอกว่าโอเคมันอาจจะมาจากเรื่องของคุณค่าภายในเรื่องของอารมณ์ความคิดหรือบางคนบอกว่ามันมีเรื่องของการมีปัญหากับ คนในที่ทำงานลักษณะงานเนี่ยอาจจะใช้การ coaching ใช้เรื่องของกระบวนการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรงเนี่ยเพื่อทำให้เปลี่ยนได้นะครับเพราะไม่ใช่ว่าฟังไลฟ์หมอปุ๊บเออใช่ เราก็ปล่อยวางสิมันจะจบนะครับมันไม่คงไม่ใช่พูดปุ๊บทำให้ปั๊บก็หมออยากชวนให้มาลองปรึกษากันเชิงลึกมากขึ้นนะครับ